ถ้าเราจะรองก้นหลุมเราควรจะใช้ปุ๋ยตัวไหนดี เรามีเทคนิคอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า คลิปวิดีโอนี้อาจจะขัดแย้งกับความเชื่อเดิมๆ หรือทฤษฎีของผู้มีประสบการณ์ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะครับ นี่คือเทคนิคตามประสบการณ์ของผมเองนะฮะ ถ้าเกิดตัวผมเองนะ ผมจะรองก้นหลุมด้วยดินเกษตรครับ ไม่ใส่เลยครับ ทั้งฟูราดาน ทั้งยาฆ่าแมลง หรือสารเคมีใดๆผมจะไม่ใส่เลยฮะ หรือแม้กระทั่งมูลสัตว์ก็เถอะ ผมไม่ใส่ครับถามว่าทำไมผมถึงไม่ใส่ อันที่หนึ่งครับ ถ้าเป็นสารเคมีเนี่ย มันมีความร้อน มันมีความเป็นแก๊สที่อาจจะเกิดความร้อนได้ แล้วต้นไม้เราเนี่ยยังเด็กอยู่ใช่ไหมฮะ รากเล็กๆเนี่ย เพื่อนๆคิดว่ามันจะทนความร้อนได้มากน้อยขนาดไหนครับ ขนาดว่าแสงแดดเองเนี่ยยังแผดเผารากได้อย่างให้มันไหม้ได้เลยจริงไหม แล้วเนี่ยมันอบอยู่ข้างในเนี่ยรากหดไหมฮะรากหดแน่นอน ในความคิดของผมนะ ผมก็เลยไม่ใส่พวกสารเคมีหรือสารอะไรพวกนี้เลย แล้วก็ไม่ใส่มูลสัตว์ด้วย พวกขี้วัวขี้ไก่อะไรเงี้ยผมไม่ใส่เลยครับ เพราะว่ามูลสัตว์เหล่านี้มันเป็นมูลสัตว์ที่ยังไม่ได้ผ่านการหมักบ่ม มูลสัตว์เหล่านี้ไม่ได้เป็นปุ๋ยคอกนะฮะ ปุ๋ยคอกผลิตจากมูลสัตว์ก็จริง แต่มูลสัตว์ไม่ใช่ปุ๋ยคอก มันต้องผ่านการหมักบ่มก่อน เปลี่ยนจากมูลสัตว์เป็นปุ๋ยคอก ถ้าเกิดว่าเราเอามูลสัตว์ลงไปเนี่ย มูลสัตว์เหล่านี้เมื่อถูกฝังกลบปุ๊บ มันจะมีความเป็นแก๊สขึ้นมาฮะ อินทรีย์วัตถุกำลังย่อยจะเกิดความเป็นแก๊สขึ้นมา แก๊สนี้เกิดอาการร้อน แล้วก็มีความเป็นกรดที่สูง แถมมูลสัตว์เหล่านี้ยังอาจมีเชื้อโรคเชื้อราได้ด้วย ก็เป็นอันตรายต่อรากเช่นเดียวกันครับ ผมเนี่ยจะใส่ดินเกษตร ก็เพราะว่าดินเกษตรเนี่ยมันคืออินทรีย์วัตถุที่ผ่านการหมักบ่มแล้วฮะ ดินเกษตรไปหาซื้อได้ที่ไหนครับ ก็ตามร้านขายต้นไม้ดอกไม้ทั่วๆไปแล้วครับนั่นแหละจะเป็นก้ามปูหมักหรือเป็นดินเกษตรเป็นอะไรก็แล้วแต่ครับผมจะใส่ลงไปเลยครับ หลุมละครึ่งถุง และเทคนิคเพิ่มเติมของผมนะฮะ ผมจะใส่ JC 633 เข้าไปด้วยครับ เป็นปุ๋ยเม็ดอีก 1 กำมือ เพื่อให้ปุ๋ย JC 633 เนี่ยทำหน้าที่ในการปรับสภาพดิน ผมไม่รู้เลยครับว่าตอนนี้สภาพดินเป็นยังไง มีความเป็นกรดเป็นด่างหรือเปล่า หรือมีเชื้อโรคเชื้อรามากน้อยขนาดไหน ผมไม่รู้เลยครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะใส่ปุ๋ย JC 633 เนี่ยหว่านลงไปเลยครับ คลุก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 ให้เข้ากัน แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 15-30 วันครับ ให้ปุ๋ยแล้วก็อินทรีย์วัตถุเนี่ยมันเซ็ตตัวก่อนครับ ต้นไม้ผมซื้อมาแพง ผมไม่คลุกเสร็จแล้วเอาไปลงหรอก เพราะเราไม่รู้เลยครับว่าดินเกษตรที่เราลงไปหรือว่าดินที่เราขุดรอบๆเนี่ยมันมีสภาพแบบไหน ผมไม่เสี่ยงครับ ผมคลุกแล้วปล่อยให้เขาเซตระบบนิเวศก่อนครับ ให้ระบบนิเวศมันคืนคลายตัวก่อน พอระบบนิเวศมันดีแล้วค่อยเอาต้นไม้เข้าไปลง เมื่อลงต้นไม้ปุ๊บผมก็จะเอาดินเกษตรที่เหลืออีกครึ่งถุงเนี่ยเทใส่ลงไปฮะ แล้วก็ตามด้วยดินที่เราขุดขึ้นมาเนี่ยฝังกลบให้เรียบร้อยครับ เนี่ยคือเทคนิคการรองก้นหลุมของผม สรุปนะฮะ ผมใช้ดินเกษตรกับปุ๋ย JC 633 คลุกเคล้าให้เข้ากัน ทิ้งไว้ประมาณ 15-30 วันก่อนที่จะลงต้นไม้ ผมจะไม่ใช้สารเคมี ผมจะไม่ใช้มูลสัตว์ ถ้าเป็นปุ๋ยคอกโอเคนะ แต่เพื่อนๆมั่นใจแค่ไหนครับว่าสิ่งที่เพื่อนๆซื้อมาเนี่ยมันคือปุ๋ยคอกหรือมันคือมูลสัตว์ครับ ผมไม่มั่นใจฮะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยไปซื้อดินเกษตรนี่แหละ อันเนี้ยคือปุ๋ยคอกละ ผมถือว่าเป็นปุ๋ยคอก มันผ่านการหมักบ่มขึ้นมา ในระยะเวลาหนึ่งก็ใช้แทนปุ๋ยคอกได้เท่านี้เองนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเห็นว่าคลิปวิดีโอของผมมีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ใครที่อยากจะติดต่อสอบถามเรื่องของปุ๋ย JC 633 นะครับ ก็ติดต่อผมได้นะครับ ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ